สบายดีพี่น้องสบายดีซีที่แพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอลสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย เป็นหยังอันนี้เรื่องๆนะ <laughs> สุกี้พี่น้องเอ้ยมาตักเอาเด้อฮะ
ลุกหรอ
สุกแล้วแม่มึงอ่อนว่า แม่มึงอ่อนว่าสุกแล้วว่าซั่น สาวหลาสลอง ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ยสลองดำนาแล้วเพิ่นว่าซั่น
ใกล้ก่อน กินปิดมันเนาะ
อืมเราสิกินอยู่บ่
ลุงเทน
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เพิ่นเลี้ยง
มากินอีกแล้ว
หมูจุ่มพี่น้องเอ้ยสาวหลา
เติ้ลน้องมังกรขอผิด
<laughs> แม่แม่มาแล้ว
ลองมังกรดำนาแล้วถุงของเพิ่น
โอ้ <laughs> คมกระตาแล้วทั้ง
กินก่อนเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ปวดแขนเลยเนาะ
เขากินมาเมื่อได้นี่ มาแต่สี่โมง
ไปสิเบิด อ่ะพ่อ ใจหมดหน่อยดิ
นี่
บอกกินไหม กินอะไรเอา
เบิ่งแล้ว
ใกล้ๆสิ
กินอะไรเอาลูก
เนื้อเน้น
กินเลย น้องกับมือ
ๆ
พอแล้วฮาม อย่าเว้าว่าแล้วเบิด
จน สวดหม้อ
ไม่ได้กิน
สุกี้หม้อยักษ์พี่น้องเอ้ย
บ่แล้วสิเอาแจ่วลงนะบัดนี้
สุกี้หม้อยักษ์
ด
อืมดำก่อนไผ มักจังเติมเอานะค่อยวะ
ำแจ่วนะ
อืม เทื่อบังคับหน่อยอยากเอามากินอีกดิ
แล้วบ่สิเอาแจ่วออก
สบายดีลูก เอา คือว่าสั้นหรือเปล่า โอ้โห
เดือนหน้าวันเกิดใครนะ
ด้วยอีน้อยไปเลย
เดือนต่อไป
<laughs> มี มีทุกเดือนเลยบ่ เจ้าพี่น้องเอ้ยคุณปลาเป่งคักขนาดผู้บ่าวใหญ่เพิ่น สบายดีครับ
คันหน้า
<laughs> ขนาดบ่ครับ คายใบก้าแล้วเนาะ ครับ
ไปเป็นผู้ขับซาเล้งเอาขาเสามาเด้อ
อ๋อผมมีหน้าที่ขับอย่างเดียวครับผม ต้องถามเจ้าของนาเขา
พอนักเต้นมีหน้าที่รับส่งขนกล้าพี่น้องไว้แต่ละมื้อจักเที่ยวพี่นกมื้อนี้ครับ
วันนี้ไม่เท่าไหร่ถ้าเมื่อวานหลายเที่ยวอยู่
บ่หลายเนาะ โอ้เมื่อวานนี่หลายเที่ยว
ครับผม
ครับโอ้โธ่
วันนี้ไม่เท่าไหร่
เป็นคนรับส่งกล้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
งานเร่งงานเร่ง
ครับ
งานเร่งต้องรีบทำให้เสร็จ
โอ้คนลงแล้วก็ใช้รถเข็นไปบ่ครับอันนี้
ครับผม มันไปไม่ได้คณะปั้นใหม่มัน
อ๋อ ครับเละเนาะ
ไปไม่ได้มันลื่นจะตกคณะ
ครับ
ต้องก่อนไปเรื่อย
ครับ อืมหน้าน้องมังกรน้อยเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เลยเห็ดสุกี้หม้อใหญ่สู้กันกิน
ๆนี่ไงระดับเชฟมาแล้ว
ครับระดับเชฟ
อืม เชฟบังออนมันเป็นเชฟให้เราด้วยเนี่ย
ครับ น้ำจิ้มสามรสเพิ่นว่า เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไผก็ มุ่งใส่ให้ใส่หน้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้มามากลางคืนเอาเนาะ
แมน กลางเว้นมาบ่มีเวลามาเลย
<laughs> กลางคืนบ่มีเวลามาพี่น้องเอ้ย
ก็เลยมากลางเว้น
ขึ้นแต่หน้าให้หน้าหน้าแล้วก็ พอดีแล่นมาเล่นน้ำน้องมังกรพอดีเพิ่นว่าแล้วแล้วว่าซั่นมื้อนี้แล้วพอดีว่าซั่น ก็เลยพากันเฮ็ดสุกี้สู่กันกินพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
มา เฮ็ด
จะสิเอาไปใส่ใส่
ใช่ดิ
ดำใส่ซ้ำเลย
งอมามีถ้วยไหมล่ะ ในจานเป็นอะไร
มีถ้วยบ่แม่นลอย
นี่
คือมีแต่จาน
อืม
มีแต่จาน
ทางนั้น ชั่วเอาเลย
มีไหม อือหือพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน
เอาเลยผม
สุหมองสุบอน
รถอะไร
แซ่บๆน้ำกันเอ้าเพิ่มน้ำตาลบ่เนี่ย
อืม
ยังไม่ยังไม่แซ่บอยู่ไม่ใช่
ครับ รสชาติยังบ่หวานพอเพิ่นว่า เพิ่มน้ำตาลอีกจักหน่อย อิหยังสานี่รสดีบ่ ไม่ไร
มาเมื่อไหร่น้ำตาลหมดทุกทุกเมื่อเลย
อืม
แบบนี้ขาดมาไม่ได้
พอดีเต็มบ่ หรือเหลือ
เหลือ
อืม อ๋อ
ไปใช้ลูกไปใช้ นั่งกินอยู่แล้ว
แซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่ โอ้โอ้โอ้เซมาแล้วเซมาแล้ว พี่พี่ทุทุทุ
ใช้พอทิศจะมาแล้วบ่
ครับก่อน
พี่พี่ทุพี่
ครับก่อน
กูจ้านะมีบอกครับได้อันยัง
<laughs>
ปลาลุงว่าจ้าบน ที่นี่
เออ ลูกเธอคนลาวนะอย่าไปว่าไทยนะ อย่าไปว่าไทยนะ
อันยังบ่
สวัสดี
ทำอยากบ่
ทุทุ ทุ เอ้ยไปบ่เมื่อนอนนำแม่มังอ่อนบ่มื้อนี้ฮะ
มาบ่
เมื่อบ่ขี่ดีมเมื่อบ่
ได้พอได้ว่าย่างเลยถึงมาส่ง เดี๋ยวมานอนนำ
เมื่อบ่
จนแหน่ทั้งขีดบ่
จนเละ
<laughs>
ร้อยมาเอาแต่แม่ถวยบวงเลย
ถ้าขอทำนั่งขอแค่นี้ก็แล้วขออยู่ไม่เจอ
บ่อาบแล้วกินแล้วก็เมื่อแล้ว
เคขอว่า
ปาดโทพี่น้องเอ้ยเทใส่ซ้ำ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปาดโทพร้อมน้ำจิ้มเลย
โอ้
จอมากินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนเด้อเสบนัวน้ำกันมื้อนี้ <laughs>
เอามาเอามา เอามาเลย
ครับผมแล้วจับกล้องให้พ่อหน่อยลูก
ตักออกแน่
เจ้ากระเป๋านี้ โอ้โหได้
ร้อยบ่เห็นยังนี่เลย
อืม มาทอด
ปาดโทมาเด้อพี่น้อง
ตามใจ
มาครับเข้ามาครับเข้ามาครับ ไม่น้องเด้อ
โตขึ้นดิ ไปละตา
ถูกครับไปถูกครับ
ถูกครับ
ดู ดู
แล้วกิบถูกบ่พ่อบ่ สบายดีมาเด้อพี่น้อง
ด้วย
ลุงพุ
กินบ่มาทำ
<laughs>
กำลังลุกลุงนะลุงลุงลวกขึ้นมา
อืม
เอาตาเอา
เขาแล้วครับ
ได้สบาย
ผู้ทำงานหนัก
ไปกินแล้วไปกินแล้วแล้วมานั่งกินกัน
เลยเอาอะไร
ป้าได้ค่ะ
เอาเสร็จบ่
ครับผม กล้องกับมืดในจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็ต้ม อีช่างเติม
ต้องการข้าวเหนียวบ่หรือเปล่า
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดเอามากินเลยนะ
แกงเฮ็ด
กินอันนี้จักหน่อยก่อน
อืม
ให้กินข้าว
ว่ายน้ำจิ้ม
ก็มาลุง
บ่แบ่งได้
โดยโดยโดย
บ่เอาบ่
เข้ามาเด้อลุงเข้ามาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
เอายังไงลูก
ใส่ตะเกียบนะ
ดู
ยัง
กินอะไรกินได้นี่
อันนี้คอย
โอ้ยมันใส่บ่ได้เด้อ
หนูนะ มาแล้ว
อ๋อไปสิโอนนะ ยำบ่
โอ้ยมันเป็นสุ
อืม
อุ้ยอุ้ยกันนั่นแหละ
โดนเสีย
อืมมาห้ามกินมาได้
นี่เฮ็ด
กับลายกินได้เลยก็เลยมันบ่มีผัก
นี่แม่เอาหลอกให้แล้ว
ก็
โดยกินแล้ว
มั่วเด้
นี่นี่เน้นผักอย่าง
ขีบมาบ่
พอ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 
เดียว บ่ลอย เน้นผักอย่างเดียว
อืม
บัดเจียวบัดอยู่ข้างนี้เนาะ
ไปหายังอีกแหละ
หาตะเกียบ
มาเลย
สวดมาโลด
ห่วยห้านเนี่ยมาแบ่งแก้วไหม
เออเขียนก็เอาขาดแล้วมันต้องกิน
โมสี
ไอ้ดี
พี่ยังเราอยากให้ลงมา
เนาะ บ่ลุงสิเนาะ
ไม่นอนมาจุดยากันยุงเนาะ
ไหนเนาะ
มา
มันลงแบบมันโดด
ผักเยอะๆ
อ้าวเนี่ยแบ่งเจียวแล้ว
อืม
อ่ะนี่
เออ
ให้เลยเอาให้
บอกไว้ที่ตู้ได้เอาพัก
ได้อันนี้แรง
มันไม่ที่ถูก
มาเอ้ยอันนี้นะ ใส่
เอาได้ไหม
อ่ะเนี่ยน้ำจิ้ม
จะบ่มากบ่ ไม่ขอ ขอช่วงนี้ต้องการพลังงานต้องการเนื้อ
อ๋อนี่ตัดอันนี้นะ
อืม
บ่เผ็ดแล้วเนาะจำ
เฮ้ย
เผ็ดบ่ เผ็ดมังกร
มันไม่ปลูกเยอะของมัน
โอ้ย
ส่วนโลด
มันที่ไปคือ
ไปใช้ไปใช้
สดมันได้นะนะ
อืม
ร้อยเอาจองมาเด้อร้อย
โอ้ยลงพื้นเก็บใส่ปากคือเก่า
ร้อยเอาจองมาเนี่ย
นางกินหรอกนางกิน
โอ้ยสี่ห้าเด็ก
นี่นี่ห้องบักหลาน
จองให้ยัง
มาได้กับข่าวบอนอนหมดจื้อ
อันนี้มัน อย่ามันเผ็ด
อืม
มันตักน้ำจิ้ม
นี่หลานนี่
บ่มีมาเลยมาเลย
นี่ห้องหลานนี่ห้องหลานนี่
จับป่ะ
นี่
ทุเอาเนาะ
เดี๋ยวเราไม่ใช่จุ
ตักน้ำจิ้ม
นี่ของเรา
นี่เด้นี่ถ้วยเนาะ
บอกเอาในไม่สวย
จากค่ะลูก
เอานี่โลดนั่นโลดเอา
อืมอืมหน่อยคุยหน่อย
เอาน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
แม่ถูกเอาอย่างนะ
ใช้ปลาเทนเด็ดอ่ะ
ถูกเอาอย่าง
อย่าไม่ทู
ได้แล้วได้น้ำจิ้มนะ
ได้แล้ว
ปลาเทนเราไปใส่
เอามันกินเนื้อไปแล้วเนาะลุง
แม่นเน้นเนื้อ
โดย
เนี่ยมันสี
เออลุงทำไม
พลังงาน
เออลุงกับประเทศอยู่ใช่
หลาย
อื่นลุยงานอีก
ผักนี้ไว้ให้น้องสลาซะ
บอ
น้องสลาแล้วก็มากินด้วยกัน
เจ้าแล้วบำรุงพักลูก
โอ้ย
บ่เห็นจอย
เวทอยู่กินผัก
เอาเบอร์หวาน
บ่บ่รู้ตัว กินพูดมั่วแล้ว
หมดจุยากันยุง
มันวนๆเลยแซ่บปะฮะ
ไอ้ที่ไปใส่จ้ะ หน้ามันบ่แล้วบ่
อืม มันสิหายเจ้าไปห้องไอซี
โอ้โหเคยไปเอิ้นเราอ้ายแต่เราบ่ได้เคยเอิ้นแนวอื่น เราไปใส่
มันเกิดไปอาบน้ำ
มาเด้อเนาะไอ้ที่ใด
มวยได้
มันก็ลงไปยังสูง
ตาย
โง่มันเขาได้บ่
อือฮึ
หอนเฮีย
No.
มึงลงมึงมึงมึงเสียหาย
พัดลมเลขหนึ่งตาย
แซ่บเนาะแซ่บขนาดเลย
กินเพชรไร
ของฟรีมันก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องโอ้ย
เนาะ
ไปกินเพชรไรครับ
น้อย
น้อยมาให้ลูกกินน้ำแน่
ยายมึงกิน มึงพอมึงทำนะไปเดี๋ยวไป
น้อย
ไป นี่ไปลูก เอาไปลูก
อ่ะ
กระตดเลยย่อมลูก
มาหน่อยเนาะ
กระตดแล้วมันตก
รถเป็นตอน
ตอน
เอื่อยมันนัว น้องตดหมด หนี้เลยเลยหมด
อย่าโจกเข้าไปลำดังทำอะไรเอาไปใส่ปากที่ขี่ดินนะ
คือจะหัวนะมือพอเราในตู้นะจะว่าเอานะ
นี่ลูกนี่นี่เอาไม้กล้วยนี่
มาตัวห้วยเริ่ม
เราไปยับเขาอีกทีลูก
เฮ็ดเฮ็ดเนี่ย ปลาบอกบ่นะ
ปลาบง
เจ้าผู้มักอันสมพักนะแบบโอโอ
แมน
กินยัง
โอ้ย ได้ยินแบบ เข้มจนว่ากินบ่ได้อีหลี
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สมีก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจของคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี